เมนูเช้านี่ครับ ต้มกบ แซ่บๆครับ มันแล้วเด้อครับ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว ตัวใหญ่ๆ แซ่บๆครับ ใส่บักขาม คนหากบเนาะ กินแต่กบนี่ละ ต้มกบนาครับ กบนากบธรรมชาติ ข่าตะไคร้ บักขาม มะเขือเทศ อิหยังอีกนี่ อันนี้ตะไคร้เนาะ อันนี้ต้มให้ กบสุกซะก่อนครับ อาหารบ้านๆครับ กบนากบธรรมชาตินี่ฤดูกาลนี้ต้องกินครับ แซ่บๆครับ